ธงศาสนา มีคำสอน บอกไว้ทุกตอนให้เป็นคนดี มอบความรัก กับทุกสิ่งที่มี ชีวิตจากการทำดีจะมีแต่สุขใจ ไม่มีหลักคำสอนใด ฝังใจให้ทำร้ายมีแต่ล้อมจิตใจไว้เป็นคนคลองธรรม มีรอยยิ้มบอกความงามเมื่อหัวใจไม่มืดดำทุกอย่างคิดดีก่อนทำจะนำความสุขเอ่ย ทำนำชีวิตให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดธรรมคำสอนที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคนคลองธรรม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเมตตาปราณีจากพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องอัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาสผมวุฒิปันอาดัมนะครับมาพบกับท่านผู้ชมในรายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการนี้นะครับไม่ใช่รายการบรรยายธรรมนะครับแต่เรื่องราวของคนครองธรรมนั้นจะนำเรื่องราวของวิถีชีวิตของผู้ที่ใช้ธรรมะนะครับพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาตามแบบอย่างของท่านบรมศาสดามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของวิถีชีวิตของมุสลิมที่ใช้ คุณธรรมนำทางคุณธรรมนำชีวิตนะครับในหัวข้อสาระเรื่องราวของการละหมาดคุณค่าของการละหมาด ความสำคัญของการละหมาดของชาวมุสลิมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็คงจะได้สนทนากับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับเพราะว่าโดยทั่วไปถ้ารู้จักชาวมุสลิมเนี่ยก็จะเห็นเขาทำละหมาดกันตั้งแต่เช้าตรู่ทีเดียววันละ5ครั้งและก็ยังมีละหมาดวันศุกร์อีกละหมาดอื่นๆอีกเอ๊ะเขาทำอะไรกันยังไงวันนี้รายการคนครองธรรมครับก็จะได้สนทนากับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับท่านเป็นที่ปรึกษาของท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับโดยทั่วไปจะรู้จักในนามของโต๊ะครูอารมณ์ดีครูหมีนบ้านตรับนะครับหรือว่าอาจารย์เจ๊หมีนหะแหละครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนครองธรรมอีกครั้งครับทักทายกับท่านผู้ชมครับให้สลามกับท่านผู้ชม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้อง ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มาคุยกับพี่น้อง ในสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยก็ให้พี่น้องตั้งใจ ในเรื่องของศาสนาด้วยความรักและด้วยความเคารพจะคุยให้หมดความสามารถที่จะพอคุยได้นะครับ
ครับเป็นเรื่องราวของการทำละหมาดของชาวมุสลิมเนี่ยอาจารย์เพราะว่าคนพี่น้องต่างศาสนิกโดยทั่วไปเขาก็ที่พบที่เห็นคุ้นชินกันอยู่ก็คือจะเห็นพี่ชาวมุสลิมเนี่ยเขาทำละหมาดและก็ทำละหมาดกันตั้งแต่เช้าตรู่วันละ5เวลาและก็ยังมีวันศุกร์จะต้องละหมาดอีก ทำไมต้องละหมาดอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทำไมต้องละหมาดเราต้องเข้าใจคำว่าละหมาดคืออะไรก่อน
ครับ
ละหมาดคือการดูอา การขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า สั้นๆก็เรียกว่าละหมาดพระมหาคัมภีร์บอกว่าแท้ที่จริงการละหมาดนั้น
ครับ
จะยับยั้งจะไม่ทำในสิ่งที่ ไม่ดีไม่งาม ทุกคนที่ปฏิบัติละหมาดแล้วส่วนใหญ่ ที่ละหมาดที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบจะไม่ทำแน่นอนครับเรื่องสิ่งที่ ผิดศาสนาหรือว่าผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาไม่ทำเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าต้องเน้นหนักให้พวก เราชาวมุสลิมทุกคนนั้นต้องละหมาด และละหมาดจะขาดไม่ได้เสียด้วยซ้ำ5 เวลาก็5 เวลาจะเว้น วันเวลานั้นเวลานี้เลือกปฏิบัติเอาแต่ตามถนัดใจไม่ได้ครับท่าน
ครับต้องเลยนะฮะ
ต้องครับ
ต้องละหมาดนะครับ
ต้องเป็นภาคบังคับ
ไม่ละหมาดไม่ได้ บังคับ
เด็ดขาด ตรงต่อเวลาด้วย
นั่นคือภารกิจของผู้ศรัทธานะครับที่จะต้องประกอบศาสนกิจคือขึ้นชื่อว่าเป็นชาวมุสลิมนะครับ ที่อยู่ในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับท่านผู้ชมก็คือผู้ศรัทธามุสลิมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมุสลิมผู้ชาย มุสลิมะผู้หญิงนะครับจะต้องละหมาดหนึ่งในวิถีชีวิตของอิสลาม
ครับ
นะครับจะต้องละหมาดกันถึงนี้ความสำคัญอาจารย์
ความสำคัญของการละหมาด
ครับ
พวกเราทุกคนถ้าไม่เห็นความสำคัญ ทุกคนก็ต้องเกียจคร้านต้องเห็นความสำคัญ ความสำคัญของการละหมาดให้นึกเสียว่าในละหมาดมีอะไรกี่อย่าง
ครับ
ในละหมาด อาหารทุกชนิดต้องหยุดการพูดต้องหยุด การกินการดื่มอะไรก็ต้องหยุดนี่ความสำคัญข้อหนึ่งแล้ว
ครับ
แสดงว่าในละหมาดก็มีทั้ง เอาหน้าของเรานี้ไปยังกิบลัต
หมายถึงไปทางกิบลัตหมายถึง
หมายถึงว่า ไปทางกิบลัตก็ทางบัยตุลลอฮ์นั่นแหละ
ครับ
นั่นก็ข้อที่หนึ่งแล้วก็มังมุจับการกล่าวปฏิญาณก็อยู่ในละหมาด
ครับ
แล้วก็การปอซอหยุดทุกเรื่องก็อยู่ในละหมาด ตั้งแต่ทั้ง5ข้ออยู่ในละหมาดทั้งหมดนั่นนี่ความสำคัญเพราะฉะนั้นการที่ได้ละหมาดก็รวบรวมหลักการทั้งหมดนั้นมาอยู่ในตัวเราและก็อยู่ในพิธีปฏิบัติ
คือการเข้าเฝ้า
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากราบไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่ากับสนทนากับพระองค์อยู่ตลอดในช่วงนั้น
กราบไหว้พระผู้เป็นเจ้า ครับและก็ที่ โต๊ะครูหมีนหรือว่าอาจารย์เจหมีนนะครับได้บอกว่าต้องผิดหน้าหรือหันหน้าเวลาละหมาดเนี่ยไปทางกิบลัตนะครับแล้วก็พูดถึงบัยตุลลอฮ์
ครับ ครับ
ก็คือหินดำๆนะครับที่นครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับ
และก็เราอยู่เมืองไทยเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตก
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคน ไม่อยู่ในทวีปไหน
พระเจ้าอยู่งั้นเปล่าพระเจ้าอยู่ที่กิบลัต
ไม่ใช่ครับ เอาเขาเรียกว่าบัยตุลลอฮ์บ้านแห่งพระองค์คือความเข้าใจแบบง่ายๆแต่ที่จริงก็คือให้พี่น้องทุกคนที่ปฏิบัติละหมาดนั้น
ครับ อืม
ต้องไปจุดเดียวกันก็คือจุดร่วมหัวใจของการสามัคคี
อืม อืม
ร่วมหัวใจนึกถึงพระองค์ ผู้ทรงสร้าง
อืม
ไม่ให้มีการแตกแยกไปตรงไหนก็เอาจุดนั้นเป็นที่ตั้ง
อืม
ใช้คำว่าอัลลอฮฺอักบัร พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรกล่าวเหมือนกันทุกคนแล้วก็หันหน้าเข้าไปสู่
อืม อืม
บัยตุลละห์หรือว่ากิบลัตทุกคนต้องเหมือนกันครับ
ครับ ทีนี้นะครับอาจารย์ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับได้ยินเสียง อัลลอฮฺอักบัรมันหมายถึงยังไงอะไรยังไง
หมายถึงการเรียนเชิญ
ฮะ
อัลลอฮ์ประกาศ
ตั้งแต่เช้าเลย
ความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้า
อืม อืม
ช่วงเวลาซุบฮีใช้เป็นพระอาทิตย์เป็นเครื่องหมายใช่ไหมพอได้เวลาก็ประกาศให้ทุกคนต้องตื่นเข้ากราบไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซุบฮ์ แล้วก็เวลาของตะวันขึ้นนะเขาเรียกนะ
ครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายซะฮุดตะวันเอียง
อืม
ทั้งนั้นและทั้งนี้ก็เปรียบเทียบว่าพระศาสดาบอกว่าเหมือนคนที่ละหมาดนั้นเหมือนอย่างกับบุคคล ที่ได้อาบน้ำ ทุกวัน
อืม
วันละ5 ครั้ง มีสายน้ำอยู่ข้างบ้านแล้วก็ลงไปอาบน้ำทุกวันทุกครั้งวันละ5 เวลามันก็อะไรที่จะติดอยู่สิ่งสกปรกไม่มีแก่ของผู้นั้นเพราะฉะนั้นตัวละหมาดที่บริสุทธิ์
อืม
ที่ทำให้เจ้าของมันสะอาด
อืม
ก็คือขาดไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ถ้าขาดก็คือถือว่า หลักการที่พระผู้เป็นเจ้าได้วางไว้นั้นเรากล้า ดื้อดึงกล้าปฏิเสธ นะครับเพราะฉะนั้นผิดแล้วแก้ไขได้แล้วก็ขาดไม่ได้อย่างอื่นหยุดได้
อืม
บวชหยุดได้มีปัญหาไม่ต้นเต้าชะแรแก่ชราไม่ปฏิบัติก็ได้แต่เรื่องละหมาด ตลอดชีวิตไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเด็ดขาด
อืม
ที่ได้2 ข้อคือหลับแล้วก็ลืมครับท่าน
อืม
หลับกับลืมอนุญาตเหลือจากนั้นไม่มีจะเจ็บแค่ไหนจะพาต้องจะทำอะไรก็ตามมัน หยุดไม่ได้สรุปว่าอย่างนั้น
ทำไมต้อง5เวลาอาจารย์
ที่ได้เป็น5เวลา เพราะว่าแต่เริ่มก่อน
ครับ
50ที่พระบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาถึงท่านนบี50เป็นการลำบากกับประชาชาติของอุมัตนบีนบีก็เป็นการขอร้องต่อพระองค์
ครับ
ตัดให้จาก50มาเหลือ5แต่ผลบุญที่ปฏิบัติ5นั้นก็ผ่านเท่ากับ50ก็เลยก็ให้กับ ประชาชาติที่เล็กๆแบบพวกเรานี่แค่5ก็รู้สึกว่าหนักแล้วแต่ต้องปฏิเสธไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว
ครับและทีนี้ในละหมาดที่ไหนยังไงทำไมจะต้องเป็นที่มัสยิดด้วย
ละหมาดเพราะท่านนบีบอกว่าบุคคลใดใครก็ตามต้องทำละหมาดที่บ้านที่ตรงไหนก็ไม่ว่าแต่ที่ดีที่สุดก็คือให้รวมกันให้รวมกันที่ดีที่สุดก็คือที่บัยตุลละห์ที่มักกะห์ให้รวมกันจากนั้นก็ที่มะดีนะห์หลังจากนั้นก็คือที่มัสยิดต่างๆอันนี้มันสุดยอดเพราะการละหมาดที่มารวมกันที่มัสยิดนั้นมันต่างกับคนเดียวคนเดียวก็ได้แค่หนึ่งก็เรียกได้เลขศูนย์นะแต่รวมกันก็25หรือ27เท่าการที่เรารำลึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาไม่เต็ม
ครับ ครับ
100% แต่พอเราคนนี้ก็ไม่เต็มร้อยผมก็ไม่เต็มร้อยคนโน้นก็เต็มร้อยเต็มร้อยก็มารวมกันแล้วก็เรียกว่าซาวาอุนอะลัยฮิมพระองค์จะตอบแทนเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดก็คือมัสยิด สรุปว่าให้ละหมาดรวมกัน
ผู้ศรัทธาชาวมุสลิมจะต้องละหมาดเนี่ยครับอาจารย์ ได้อะไรบ้างอาจารย์ ละหมาดเยอะเลย
ข้อที่หนึ่ง ละหมาดเยอะเลย
ละหมาด <laughs> ละหมาดเยอะเลย
ได้ที่ว่าเราได้สนทนากับพระผู้เป็นเจ้าคนที่จะละหมาดได้จริงๆนะคุณต้องซึ้งต่อพระผู้เป็นเจ้าถ้าไม่ซึ้งต่ออัลลอฮ์ไม่เห็นภาพหรอกครับแต่แท้ที่จริงริสกีปัจจัยยังชีพก็มาด้วยการละหมาดคนที่ละหมาดจะไปออกนอกเส้นทาง ก็ไม่มีนะครับที่ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยการปฏิบัติละหมาดอยู่อย่างมีความสุขทะเลาะวิวาทก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ยังในภพนี้แล้วก็ในสุสานก็ยังได้อีก
ครับ
การถูกทำโทษต้องเชื่อคนที่ศรัทธาจริงต้องเชื่อในสิ่งที่ยังไม่เห็น ครับต้องเชื่อในสิ่งที่เก็บสิ่งที่พ้นญาณวิสัยอันนี้ต้องเชื่อครับท่านเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนี้ถ้าเชื่อทำได้ทุกอย่างถ้าจริงทำได้ทุกอย่างศรัทธาอย่างเดียวสุดยอด
ยังมีเกี่ยวกับที่อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับการที่ละหมาดมัสยิดนะครับเป็นการรวมกันความสามัคคี ตรงนี้อาจารย์
อัลฮัมดุลิลละห์เพราะฉะนั้นการที่รวมกัน ก่อนละหมาดเราก็ได้คุยกัน หลังละหมาดที่เราก็ได้คุยกันคิดแต่เรื่องดีๆเขาเรียกว่าอันบารกะตูมาอันยามาอะที่จะเป็นสิริมงคลนั้นได้ต้องรวมกันครับเพราะฉะนั้น ที่เขาว่าให้ละหมาดรวมข้อคิดได้หลายอย่าง
ครับ
แล้วก็สุดยอดก็คือวันศุกร์ทั่วโลก
อืม
ต้องรวมกันบังคับเด็ดขาดต้องมาอยู่ที่มัสยิดให้ได้นะครับเพราะได้ฟังคุตบะห์ได้คำเทศนาได้ฟังคำบัญชาได้ความการตักเตือน แสดงว่าพวกเราทุกคนให้อยู่ในการถูกตักเตือนและก็ให้ตักเตือนคนที่เตือนเราที่ดีที่สุดเราต้องไปขอบคุณอัลฮัมดุลิลละห์กับคนที่เตือนเราแต่ที่จะเตือนที่ดีที่สุดก็เตือนในช่วงเวลาต่างคนต่างอยู่ ในสะอาด
อืม
อยู่ในน้ำละหมาด
ครับ
อยู่ในสะอาดทั้งข้างนอกและข้างในเพราะฉะนั้นเราทุกคนถ้าทำได้อย่างนั้นนะ ไม่มีปัญหาที่จะแก้ได้
อืม
นี่ที่จะแก้ไม่ได้เรื่องการเข้าถึงซึ่งความศรัทธาแล้วก็ สบายไปตลอด ทั้งโลกนี้และปรภพโลกหน้าอาคิเราะห์
ครับ
ครับท่าน
เดี๋ยวในช่วงหลังครับท่านผู้ชมครับในการละหมาดการประกอบศาสนกิจของชาวมุสลิมเนี่ยนะครับกับการปฏิสัมพันธ์ที่อยู่ร่วมกันกับเพื่อนต่างศาสนิกไป ทำงานด้วยกันการละหมาดจะเสียเวลาหรือไม่ยังไงและก็ได้ผลรวมในภาพองค์รวมของภาคสังคมเป็นอย่างไรนะครับนั่นคือในช่วงที่2ติดตามครับ ถ้าบอกว่าเจ้านายบอกว่าผมไปละหมาดไปครึ่งวัน
ไอ้นั้นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ
ทำนำชีวิตให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน คลองธรรม
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงที่2ของรายการคนครองธรรมนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานะครับในขณะนี้นะครับสนทนาอยู่กับ โต๊ะครูหมีนบ้านตรับโต๊ะครูหมีน หะแหละหรือว่าอาจารย์เจ๊หมีนนะครับที่สนทนาเรื่องราวของคุณค่าความสำคัญของการละหมาดนะครับท่านเป็นที่ปรึกษาของท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับทีนี้การละหมาด อย่างที่ได้บอกไว้ในช่วงต้นแล้วนะครับเป็น เรื่องส่วนตัวปัจเจกส่วนตัวก็คือปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาที่บอกว่ามุสลิมจะต้องละหมาดนะครับแล้วก็ชาวมุสลิมจะต้องละหมาดทีนี้ ในส่วนของภาพองค์รวมในภาคสังคมที่เราจะต้องอยู่กับเพื่อนพี่น้องต่างศาสนิกอาจารย์ จะต้องทำงานกับพี่น้องต่างศาสนิก การไปละหมาดเนี่ยเดี๋ยวเสียเวลาการทำงานนะ ทางภาคองค์รวมในส่วนของเพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือภาพรวมของสังคมจะได้อะไรจากคนที่ละหมาดอยู่ในแนวทางศาสนาครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องครับ ไอเรา อยู่ในพหุสังคม
ครับ
พหุชุมชน เราต้องอยู่ให้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ซึ้งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงนั้น ถึงยังไงก็ตามบริษัทจะจ้างไม่จ้าง ก็ต้องทำละหมาด
อืม
ถ้าเขาจะคิดว่าเสียเวลาด้วยการละหมาด จะไปแตะต้องเขาไม่ได้เพราะเป็นเจ้าของ
นานนานไม่ละหมาดแต่ละครั้งหนึ่ง
ละหมาดแต่ละครั้งถ้าคนที่บริสุทธิ์จริงนะครับ ไม่เกิน นี่เราอยู่อย่างนี้พร้อมอย่างนี้ไม่เกิน5 นาทีเราจะทำงานทำอะไรก็ได้
ถ้าบอกว่าเจ้านายบอกว่าผมไปละหมาดไปครึ่งวัน
ไอ้นั้นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์นะครับแต่ผมเป็นเจ้านายก็ผมไม่จ้างอยู่ดีนะครับ
แค่5 นาทีนะ
แค่5 นาที
ครับ
บางทีไม่ถึงอะนะครับเพราะไม่ใช่ว่ารีบละหมาดแล้วจะต้องไปทำงาน
อืม
คิดเวลาจริงๆคนที่พร้อมที่จะทำงานที่พร้อมที่จะบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับทั้งน้ำละหมาดทั้งอะไรเลย สรุปแล้วก็ให้เวลาทั้งอาบน้ำละหมาดก็ประมาณ10 นาทีสูงสุดแต่เป็นไปไม่ได้นะครับผมรู้ดีเรื่องนี้ครับผมอยู่กับพี่น้องต่างศาสนิกนี่เยอะแล้วก็อยู่มาตลอดนะครับ สุดยอดก็คือให้เราจริงใจทั้งข้างนอกและข้างในเป็นอันว่าไม่มีปัญหาครับเรื่องการละหมาด
สมมติว่าในถึงเวลาละหมาดผมกำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ผมบอกผมขอไปละหมาดก่อน ได้ไหมอาจารย์งานกำลังเดินไม่งานกำลังเดินอ่ะ
ได้แต่มัน อยู่ในเวลา
นะฮะ
ละหมาดมันต้องอยู่ในเวลาเวลาตั้งเยอะ
เนาะ
ไม่ใช่5 นาทีก็เวลาตั้งกี่ชั่วโมงก็ให้เวลา
ครับ
เดินทางก็เขาก็เอาไป
อ่าฮะ
เดินทางเข้าเวลาแล้วก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำก็ไปทำในช่วงที่สองก็ยังได้
อืมอืม
ได้เวลาแล้วเอาช่วงของที่สองของ4 โมงเย็นมาไว้ใน
อืม
12:30 ก็ยังได้
อืม ครับ
มันแล้วแต่ มันสรุปว่าถ้าคนที่ตั้งใจจริงๆนะไม่ต้องหาทางไปอย่างอื่นนะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับเราคิดว่าถ้าเราจริงใจและก็ทำได้ทุกเรื่องไม่ต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีหรอกครับ
อืม
อันนี้คิดกันเอาเองหรอก
อืม อืม
เขาเรียกว่าศาสนามิบังคับในสิ่งที่ทำไม่ได้
อืม
ของที่หนักเกินไปไม่มีในพระมหาคัมภีร์เขาบอกให้โอกาสตลอด
อืม ครับ
ครับ
กับการที่ละหมาดนี่นะครับท่านผู้ชมครับละหมาด อยู่ตลอดเวลาคนที่อยู่ ในคือได้อยู่ใกล้กับพระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา
ครับ
ตั้งเพราะก่อนละหมาดเนี่ยเขาก็ได้อาบน้ำละหมาดนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าตลอดเวลากับการที่เขาจะเผลอไผลในหัวจิตหัวใจ
ครับ ไม่มีหรอกครับ
อืม
ไม่มี ลองคิดดูสิคนที่ละหมาดจริงๆแล้วก็ตั้งใจจริงๆสืบประวัติดู
อืม
น้อยที่สุดที่จะมาทำความผิดเพราะว่ามันบอกในทุกเวลาว่า
อืม อืม
สมมุติ เป็นที่ว่าเป็นดูอานะ
ครับ
อีดีนาให้พระผู้เป็นเจ้าให้ทางนำ
อืม
กับเราซิรอตันมุสตะกีมแนวทางอันเที่ยงธรรมมันเป็นดูอาอยู่ตลอดนะท่าน
อืมอืมอืม
วุฒิลองคิดดูนะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ใครก็ตามตราบใดที่เชื่อมั่นในพระมหาคัมภีร์เชื่อมั่นในพระผู้เป็นเจ้าเชื่อมั่นในพระศาสดา ต้องขาดไม่ได้
อืม
ด้วยเจตนาหลับลืมสองข้อนี้หลังจากนี้ จะไปหาวิธีการอื่นไม่มี
อืม
เด็ดขาด
อืม
นะครับจะหาทางไหนเจ็บต้องละหมาดไม่สบายต้องละหมาดรู้สึกนั่งอย่างนี้ก็ได้นอนก็ได้คิดเอาก็ได้กระดิกนิ้วก็ยังได้
ครับ อืม อืม
ต้องคิดอย่างนั้นเขาเรียกว่าไม่มีหนทางไหนที่จะอนุญาตให้หยุดการละหมาดได้
ครับ
นอกจากหลับกับลืม
ครับก็แปลว่าเราอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาเลย
ตลอดครับตลอด
ครับเมื่อตรงนี้ครับอาจารย์ เมื่อเราอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาสำหรับผู้ศรัทธานะครับทีนี้ในภาพโดยทั่วไปครับท่านผู้ชมที่ทุกวันนี้เนี่ยในภาคสังคมอาจารย์จะมีกล้องวงจรปิดเยอะ
ครับ
นะครับทีนี้พอเห็นกล้องวงจรปิดปั๊บเนี่ยกับการที่จะทำความผิดหันไปดูเหลือบไปดูแป๊บหนึ่งพอเห็นกล้องไม่กล้าทำแล้วในส่วนของผู้ที่ละหมาดและก็อยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าตลอดเวลาที่อยู่ในหัวจิตหัวใจกับการที่เขาไม่มีใครเห็น
ครับ
ได้ไหม
โอ้ไม่มีใครเห็นถามข้อที่ว่าให้ปฏิบัติในสิ่งที่ผิดใช่ไหมอย่างนั้นเนี่ย
ไม่มี ไม่มีวงจรปิด
ไม่มีวงจรปิดไม่มีวงจรปิดไอ อินนาอะลัยกุมละฮาฟิซิน
<laughs>
บุญพวกเราทุกคน มีการดูแลจากมาลาอิกะห์ต้องเชื่ออีก
เดี๋ยวมาลาอิกะคือ
ครับ เทวทูต
ครับทูตสวรรค์ครับ
แล้วก็ นั่นแหละมองดูจับผิดจับถูกอยู่ตลอดเวลาเหนือกว่าวงจร
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจจริงๆที่เราคุยกันอยู่อย่างนี้ที่เราพูดอย่างนี้
อืม อืม
มันไม่เหนือกว่าเส้นทางของ มาลาอิกะห์ ที่ถ้าจับผิดจับถูกแก่เราเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อจริงต้องเชื่อข้ออื่นด้วยเชื่อเรื่องพระเจ้าเรื่องมาเลกะเรื่องเทวทูตของอัลเลาะห์ตะอาลา เพราะฉะนั้น ทำในสิ่งผิดทำไม่ได้ถ้าทำขืนความรู้สึกก็ถูกโทษอย่างแน่นอนครับ
อืมครับทีนี้ ก่อนจะจากลากันในวันนี้ครับท่านผู้ชมอยากจะให้อาจารย์เจ๊หมีนครูหมีนบ้านตรับนะครับที่สนทนาในเรื่องราวของคุณค่าความสำคัญของการละหมาดและก็อาจารย์ได้พูดถึงว่าการละหมาดที่มัสยิดนะครับถือว่าเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องราวของความร่วมมือร่วมใจและก็ อิสลามนะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องราวของพลังแห่งการร่วมมือร่วมใจกัน คุณค่าจากการละหมาดที่ร่วมมือร่วมใจ เป็นพลังต่อสังคมชุมชนประเทศชาติอย่างไรบ้างครับ
บิสมิลลาห์พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับขอบอกว่าเรื่องนี้พวกเราทุกคน ที่อยู่บนโลกนี้บนดุนยานี้บนใบนี้ให้นึกเสียว่า ผ้าขาว
ครับ
สามผืน กระดานสามแผ่นคิดแค่นี้แล้วเราทุกคนนะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับเราต้องเข้าใจว่าในเมื่อเรารับคำสั่งจากพระผู้เป็นเจ้าด้วยความเชื่อมั่นแล้วต้องหนักแน่นต้องปฏิบัติที่ดีที่สุดก็คือ แนะตัวบอกตัวเรา แล้วก็ลูกๆของเราไปเป็นคลินิกครอบครัวชวนกันไปมัสยิดแล้วชีวิตจะปลอดภัยทุกเรื่องต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้แสดงว่าเราเป็นมุสลิมที่ไม่สมบูรณ์ออกนอกเส้นออกนอกทางขอให้พี่น้องตั้งใจเถิดว่าวันหนึ่งที่เราอยู่ เพื่อไปแล้วก็ไปก็เพื่อไปอยู่คิดได้อย่างนี้เราทุกคนต้องขาดไม่ได้ให้พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับตั้งใจมั่นใจแล้วก็กล้าตัดสินใจว่าสัญญากับตัวเองกับพระเจ้าว่าชีวิตทั้งชีวิตจะปฏิบัติตามคำสั่ง พระบัญชาแห่งพระองค์และจะไม่ผิดพลาดในชีวิตนะครับ
ครับยะซากัลลอฮุคอยรอนนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ตอบแทนความดีให้กับอาจารย์เจ๊หมีนบ้านตรับอาจารย์ เจ๊หมีนหะแหละนะครับในฐานะ ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับในฐานะประธานสภาสันติสุข ตำบลจะโหนงอำเภอจะนะนะครับที่ได้มาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของคุณค่าการละหมาดผ่านรายการคนครองธรรมนะครับไม่ใช่เป็นรายการบรรยายธรรมท่านผู้ชมก็จะได้รู้จักตัวตนความเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาเพื่อนๆของท่านมากขึ้นนี่คือเรื่องราวของรายการคนครองธรรมขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับผมวุฒิบัตรอดัมอาจารย์เจ๊หมีนนะครับขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์
ตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ทำนำชีวิต ให้มีความ
พวกเราทุกคนท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ใครก็ตามตราบใดที่เชื่อมั่นในพระมหาคัมภีร์เชื่อมั่นในพระผู้เป็นเจ้าเชื่อมั่นในพระศาสดา ต้องขาดไม่ได้ขอให้พี่น้องตั้งใจเถิดว่าวันหนึ่งที่เราอยู่ เพื่อไปแล้วก็ไปก็เพื่อไปอยู่คิดได้อย่างนี้เราทุกคนต้องขาดไม่ได้ให้พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับตั้งใจมั่นใจแล้วก็กล้าตัดสินใจว่าสัญญากับตัวเองกับพระเจ้าว่าชีวิตทั้งชีวิตจะปฏิบัติตามคำสั่ง พระบัญชาแห่งพระองค์และจะไม่ผิดพลาดในชีวิตนะครับ
ทำนำชีวิต ให้มีความสุข ทำคลายทุกข์ที่หม่นหมองใจ ยึดทำคำสอน ที่ถูกต้องไว้ ฝังลงในใจของคน คลองธรรม